ทีนี้ มาตัวที่สี่ โลกนี้ เขาบอกไว้ว่าโลกนี้ไม่ ไม่ไม่จำกัดการเกิด ไม่จำกัดการไม่จำกัดการใช้สิทธิ์ ไม่จำกัดการแสวงหา ถ้าจะไปหาความสมหวังบ้านเศรษฐีเขาจำกัด แต่ถ้าไปหาความสมหวังทางบ้าน ทางทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเทพเจ้านะ เขาไม่จำกัด เพราะเขาถือว่า เศรษฐีต่อให้รวยขนาดไหนก็ใจแคบ แต่ว่าถ้า ไปแสวงหาความสมหวังจากบ้านของเศรษฐีไอจากบ้านของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านไม่กีดกัน อย่างกรณี ถ้าคนยากจนไปขอทาน หน้าวัดหลวงพ่อโสธรนี่เขาก็ไม่มีใครละตั้งข้อรังเกียจหรอก เราไม่ได้ไปขออยู่หน้าหลวงพ่อโสธรนะ เราไปขออยู่ข้างรั้วบ้านหลวงพ่อโสธรเขาก็ไม่มีใครรังเกียจ แต่ลองไปลองถือกะลาขอทานไปขออยู่บ้านเศรษฐีที่ไอ้หานี่มึงมึงทำให้กูเสียภาพพจน์ซะแล้วไหมล่ะไปจ้างตำรวจมาจับแม่มันเลยเขาคุกเขาตารางหาว่า ทำให้ ทำให้สถานที่เหล่านั้นมีมลทิน อันนี้วรรณะที่สี่ เขาจะไม่มีความสุข ถ้าโลกนี้ ให้แต่ผู้มีบุญ ผู้มีบารมี ผู้มีวาสนามาเกิด แต่เขาจะมีความสุขที่สุด ถ้าแผ่นดินนี้ ให้มหาจักรพรรดิ ให้ผู้วิเศษลงมาเกิด เพราะอะไรเรา เพราะว่า ชีวิตของบุคคลผู้ตกอยู่ในตระกูลที่สี่ เขาพึ่งไม่พึ่งใครไม่ได้หรอกนอกเสียจากว่าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ย ให้ที่พึ่งแก่ บุคคลสามประเภท หนึ่งคนมีบุญ คนมีวาสนา คนมีบารมี บุญวาสนาบารมีเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พึ่งหมด แต่ว่าไอ้บุญวาสนาบารมีนั้นเนี่ย ไม่สามารถให้ไอ้คนตระกูลที่สี่พึ่งพาอาศัยได้ จากนั้นเป็นต้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลย พยุงฐานะให้เท่าเทียมกัน เช่นอย่างยกตัวอย่าง โลกใบนี้เนี่ย เต็มไปด้วยการแสวงหา แต่จะแสวงหายังไงก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ลอยอยู่บนอากาศ ไม่ลอยอยู่บนฟ้า ยังไงก็ต้องอยู่ประดิษฐานเอาไว้อยู่ในโลกมนุษย์ จะสูงจากแผ่นดินหน่อยก็คือยอดเขา ที่มนุษย์เนี่ย จะต้องไต่เต้าขึ้นไปหา แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ มันก็ขึ้นชื่อว่าถึงอยู่ดี แต่ทีนี้ลูกหลาน ได้มายืนอยู่ได้มานั่งได้มาฟัง เรื่องราวของคำว่าวรมันเนี่ย ท่านเกิดมาเนี่ย เพื่ออะไร หลวงพ่อจะอธิบายฟังว่า เพื่อให้คนจน ได้เห็นคนรวย คนรวยได้เห็นมหาเศรษฐี เศรษฐี ได้เห็นเทพเจ้า มันเป็นการโคจร ให้สัตว์โลกเนี่ยโคจรมาเจอกัน แต่ทีนี้บางที คำว่าอัญมณีล้ำค่า บางครั้งก็ไม่ได้ตกอยู่กับ บางครั้งก็ไม่ได้ตกอยู่กับ คนมีบุญเสมอไป เพราะอะไรเรา คือหนึ่ง โลกนี้เขาจะแบ่งสรรปันส่วนกัน ให้มีความพอดี มนุษย์ถึงจะมีความสุข ที่ทางทั้งหลาย อย่าไปคิดว่าเศรษฐีนั้นเนี่ยเป็นคนมีวาสนา ไอ้ที่ว่ามีวาสนานั้นเนี่ย เพราะได้ครองในที่ที่ตนเองสมหวัง แต่ว่าถึงกันนั้นคนจนมันก็ขี่ก่อน มันก็ปลูกกระท่อมก่อน ถ้าเรา ถ้าเราจะพูดถึงว่า เศรษฐีมีบุญวาสนา มันก็ไม่ถูก ต้องพูดบอกว่า เศรษฐีได้ที่แปลงนี้มาเนี่ยยังได้หลังคนจันทาน เพราะเมื่อก่อนนั้นเนี่ยคนจันทานมันมาอยู่แถวๆนี้ มันมาใช้ชีวิต มันมาขี่มาเยี่ยวบนแผ่นดินนี้แล้ว ฉะนั้นก็อย่าไปพูดว่าเศรษฐีเป็นคนที่มีบุญวาสนา คือในโลกใบนี้เนี่ยเขาแบ่งสรรปันส่วนความพอดีความเหมาะสมเนี่ย เอาไว้แล้ว สมเหตุสมผล แต่ว่าเราอยู่ยังไงถึงเราจะไม่ขาดทุน ข้อที่หนึ่ง พยายามยกฐานะตนเองให้เป็นเทพเจ้า ในจิตวิญญาณของมนุษย์ทั้งหลายหน่อย เช่นอย่างกรณี ถ้าเราเห็นสิ่งใดอันที่เป็นเหตุทำให้ระคายเคืองไม่เหมาะสม บางครั้งเขาอาจจะแฝงมาเพื่อขอทานเรา เพื่ออาจจะลดวิบากกรรมให้เราก็ได้ เจอพระขี้เมาเกิดเจอพระเกกะเกเร ก็อย่าไปบอกว่าเอ้ยนี่มันมันเลวมันไม่ดี บางครั้งเนี่ย เขาอาจจะมาต่ออายุไขให้เรา ใครจะไปรู้นะว่า เศษเงินเศษอาหาร ที่เราได้ยิบยื่นให้นั้นเนี่ย สามารถตัดเคราะห์ตัดกรรมตัดเวรเราได้ อันนี้ แต่ในขณะเดียวกัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกหลอกลวงมากๆไอ้ที่ว่าเขาเปิด มาหลอกลวงเราเยอะๆเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่า เขาตั้งใจมาหลอกลวงเราอย่างเดียวนะ เพราะว่าโลกใบนี้เนี่ย มันหมดสัญญาของคนมีบุญมีบารมีนั้นเนี่ย จะครอบ จะครอบครองแผ่นดินนี้ พอแต่หมดบุญหมดวาสนาแล้ว มันก็ถึงวาระ ของคนที่มี จิตใจวิปริตป่าเถื่อน หากินบนผลประโยชน์ของคนอื่น ได้ปัจจัยเงินทองมาบนคราบน้ำตาของคนอื่น อุปมาเหมือนกันกับ ไปกู้เงินธนาคาร มาสร้างบ้านสองชั้น อยู่ได้ไม่ทันเท่าไหร่ ครอบครัวทะเลาะกัน แล้วก็ต่างคนต่างเนียนกันไม่อยากจะผ่อนธนาคาร เลยเป็นเหตุทำให้ธนาคารนี้เนี่ยกลายมาเป็นเจ้าของบ้านคนที่สอง โดยอัตโนมัติว่า แผ่นดิน หมดวาสนาของคนมีบุญ แต่ทีนี้เวลาเราอยู่ยังไง เราถึงจะอยู่อย่างมีความสุข อันนี้ <coughs> อยู่ยังไงถึงจะมีความสุข ก้าวแรก ให้พอเถอะคำว่า แก่แล้วจะหาหลานมาเลี้ยง แก่แล้วจะหาคนมาอุปถาก แก่แล้วจะหาคนที่มีบุญบารมีน่ะมาคอยช่วยเหลือยามแก่ ถ้าเราทอดสะพานไป มันก็ได้อยู่ แต่บางครั้งมันมาพร้อมกับมาร มาพร้อมกับอสูร มาพร้อมกับซาตาน แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะเอาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยไปไปไล่มันได้ยังไง เพราะอะไรเรา คนหนึ่งเนี่ยห่วงตัวเองว่าตัวเองเนี่ย จะไม่มีใครดูแล ในเมื่อเขามาครบองค์องค์กรของเขาเราไปโทษเขาไม่ได้ เขาก็บางทีคนก็สงสัยว่า เฮ้ย ไอตอนเราคบกันนี่นะฉันก็ดูเธอดูแลฉันก็ดูฉันก็ดูเธอนะว่าเธอดี แต่เผลอแป๊บเดียวเนี่ยเธอเอาหนี้มาด้วยอ่ะ เธอเอาหนี้มาด้วย ทำให้บ้านช่องของฉันนี่นะจะจะผ่อนไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่มีค่าน้ำค่าไฟแล้วแหละ เราไปโทษเขาไม่ได้ เราต้องโทษว่า เรานั้นเนี่ย ไม่จำกัดความสุขให้มันอยู่ในความพอดี ลามปาม ไปหาสิ่งที่มันอำนวยความสะดวกให้ เลยเป็นเหตุทำให้มีเคราะห์มีกรรม ส่วนประการที่สอง ทำความดีให้สูงขึ้น เพื่อปิดภพ ที่เขาจะมีสิทธิ์มาครอบครองในครึ่งพุทธกาลนี้ เทพเทวดาอยู่เบื้องบนพระอินทร์พระพรหม ไอ้ที่ว่าเขียนหนังสือว่าลิขิตสวรรค์นี่นะไอ้อันเนี้ยมันใช่ไม่ได้ เพราะอะไร ครึ่งพุทธกาลมาแล้วเนี่ยพระพรหมเนี่ยอายุมาก ตาลายหูหนวก ทีนี้จะลิขิตให้ใครเนี่ยรู้สึกว่ามือมันสั่นเพราะว่ามันแก่เกินไป เออ อยากได้ลูกดี ก็ดันไปได้ลูกซาตาน อ้าวอยากจะได้ลูกที่มาเลี้ยงมาเลี้ยงครอบครัวในวัยแก่ ก็ดันไปติดยาบ้าเขายิงตายตอนตอนอายุยังน้อยอยู่เลย อ้าว อะไรเป็นเหตุ เพราะว่าครึ่งพุทธกาลนี้เนี่ย พระพรหม ท่านอยู่มาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว ท่านแก่เกินไปเขียนหนังสือไม่ถูกทาง ตาลาย หูหนวก ไม่สามารถที่จะฟังเรื่องราวของสัตว์โลกที่ร้องทุกข์ได้ว่า ท้าวมหาพรหม คนอื่นเนี่ยเขียนผิดได้นะแต่ว่าผมอย่าเป็นเขียนผิดเด้อ เขียนให้มันตรงๆหน่อย ก็ทำไมไม่ถามว่าท้าวมหาพรหมอยู่มาตั้งสองพันกว่าปีแล้วมันก็น่าจะแก่ได้แล้ว <laughs> ในที่สุด ชีวิตของคนก็เลยถูกลิขิตขึ้นมาแบบสเปะสปะ แล้วก็เกิดไปก็แก้ไขกันไป ดิ้นรนกันไป แล้วก็อยู่แบบลำบากลำบนไป อันนี้ก็คือเรื่องของคำว่า อยู่ยังไงให้มีความสุข